คุณต้องเหนื่อยมากแค่ไหนการต้องวิ่งไล่วิ่งตามอธิบาย ต่อใครต่อใครไม่รู้ กี่คนต่อกี่คนก็ไม่รู้ที่คุณต้องไล่อธิบาย ว่าคุณคือใคร ว่าคุณเป็นอะไรว่าคุณทำอะไรอยู่ ทำแบบนั้นเนี่ย มันเหนื่อยมากเกินไปหรือเปล่า หรือคุณแค่จะหันมามองว่าคุณน่ะ ชอบอะไร มีความสุขกับสิ่งไหน แล้วคุณทำลงไปด้วยความเต็มใจด้วยความสุขใจด้วยความพอใจ โดยที่คุณไม่ต้องกังวล ต่อสายตาใครๆ ในสิ่งที่คุณเป็น ถ้าสิ่งที่คุณเป็นนั้น มันไม่ได้ทำร้ายใครไม่ผิดกฎหมาย ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน แล้วคุณยังจะแคร์อะไรอีก ถ้าคุณทำแล้วมันมีความสุขดังนั้นแล้ว อะไรก็ตามที่คุณทำแล้วคุณมีความสุขอะไรก็ตาม ที่คุณทำแล้วคุณสบายใจ ทำมันลงไป ใครจะว่ายังไงก็ช่างแม่ง